นี่คือเมืองการ์ตูนชื่อว่า พิงกี้ทาวน์ เราไปดูซิว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงนี้คือ ชานชาลา ชานชาลา <laughs> ใช่ไหมชานชาลา <laughs> ที่จอดรถไฟเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ชานชาลาน่ะแหละ train station โอ้โห มีคนมารอรถไฟมากมาย มีร้านขายขนมหวานด้วย มีสุนัขน้อยรอเจ้าของ เอ๊ะ เมื่อไหร่รถไฟจะมานะ นี่ไง รถไฟของเรา รถไฟหน้าคน ชึกชัก ชึกชัก แต่ทำไมมีแต่หัวรถจักรนะ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวเขาจะไปรับ พ่วงท้าย อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เขาจะไปรับขบวนต่อท้ายมากมาย เพื่อให้รองรับกับผู้โดยสาร อันดับแรก เขาจะต้องไปเติมน้ำมันก่อน เอ๊ะ รถไฟใช้น้ำมันหรือใช้อะไรอ่ะ ก็ใช้น้ำมันไงป่ะ ตื้อดืออ่ะเติมน้ำมัน เต็มถังเลย เมื่อเติมน้ำมันแล้ว รถไฟของเราก็พร้อมที่จะไปรับท้ายขบวนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยวนมารับผู้โดยสารนะคะ Let's go ทำไมช้าจังโอ๊ยรถไฟรอดไหม รอดไหม รอด รอด <laughs> ไปนู่นไงท้ายขบวนของเขา เดี๋ยวเขาจะไปเจอกันที่ตรงนู้น เราตามไปดูเลย เจอกันแล้ว ผู้โดยสารมาแล้วพร้อมแล้ว รอได้เลย ผู้โดยสาร ผู้โดยสารเที่ยวแรก พร้อมจะเดินทางแล้ว ด้วยที่เราที่นั่งเรามีจำกัด เราต้องนั่งบนหลังคารถไฟ ดูแลความปลอดภัยตัวเองด้วยนะ รถไฟพร้อมเดินทางแล้ว Let's go อ้าวผู้โดยสารขาดรถหยุดหยุดหยุด ผู้โดยสารขาหลุด รอด้วย รอด้วย เอา Woody เป็นคนเดียวที่ห้อยไป Woody ดูแลตัวเองด้วย ไป ไป ไปให้ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะ บ๊ายบาย Woody <laughs>